มาดูกันสำหรับใครที่มาเนี่ย อันนี้คือทากาวใส่เมื่อกี้นะท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้คือข้อต่อนิ้วสองนะเนี่ย อันนี้ข้องอนิ้วครึ่ง ทีนี้เราจะต่อทำเป็นข้อรถ เวลาเราไม่มีข้อรถนิ้วครึ่งลงนิ้วสองนะ เราก็สามารถทำแบบนี้ได้ เอาข้อต่อทากาวสวมใส่ข้องอ มันก็จะกลายเป็นข้อรถไปโดยปริยายเนี่ย นิ้วครึ่งลงนิ้วสองแค่นี้เองง่ายๆเห็นไหมเราก็สามารถต่อเข้าหาได้หากันได้เนี่ย อันนี้นิ้วสอง อันนี้นิ้วครึ่ง แล้วก็เป็นข้อรถใส่ให้กันได้ ก็ใช้งานได้ดังเดิมเหมือนกันเหมือนท่อทั่วไป ทุกอย่างเลยไม่มีอะไรแตกหรือเปลี่ยนแปลง แบบนี้เป็นการดัดแปลงแล้วก็ DIY สำหรับ เราอยู่ไกลร้านค้าหรือว่าอยู่ในป่าในสวนอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปซื้อของนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ เป็นเคล็ดลับที่ดีมากๆบอกต่อกันมาเรื่อยๆแล้วก็ช่างเล็กก็บอกต่อคนอื่นไปเนี่ยดีมากๆเราไม่ต้องเอา เสียเวลาไปซื้อของให้นาน เนี่ยบางทีช่างเล็กเข้าตลาดไปซื้อของเนี่ยเขาใช้เวลานานหลายหลายชั่วโมงนะท่านผู้ชมแทนที่จะได้ใช้น้ำเลย ถ้าทำแบบนี้ปุ๊บไม่ถึง5 นาทีใช้น้ำได้เลย โอเคนะครับนำของดีมาฝากแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับการทำข้อรถเองโดยที่ไม่ต้องซื้อ จากนิ้วครึ่งเป็นนิ้วสองครับง่ายๆสไตล์ช่างเล็กครับใครๆก็ทำได้ดูแล้วทำได้เลยครับไม่ต้องรอครับรู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้วครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ